สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว G-Shock GA สองพันหนึ่ง รุ่นสีแดงกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ เจ้าตัว G-Shock GA สองพันหนึ่งร้อย เนี่ยจริงๆผมรีวิวไปหลายเรือนมากๆแล้วนะฮะ แต่เรือนเนี้ยอาจจะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวพิเศษนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีที่มีความแตกต่างกับชาวบ้านในเรื่องของ detail บางอย่างด้วยนะฮะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะลองมาเล่าให้ฟังกันนะฮะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ลง detail ของนาฬิกาเยอะมากนะครับ จะเน้นไปที่การใช้งานจริงนะฮะว่าคู่สีแบบนี้พอมันได้ใช้จริงๆอ่ะมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจาก detail แรกเลยนะฮะที่มันจะไม่เหมือนชาวบ้านอยู่อย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือเรื่องของ lume นั่นเองนะครับ คือ lume บน GA สองพันหนึ่ง ในรุ่นอื่นเนี่ยมันจะเป็น lume ที่ให้มาแบบค่อนข้างจะเต็มเข็มเลยนะฮะ คือพื้นที่ที่แบบมันเป็นปลายเข็มเนี่ยเขาจะถม lume มาให้แบบเต็มๆเลยนะฮะ แต่ lume ของตัวนี้เราจะสังเกตดูนะครับว่ามันจะมีการถมมาให้แค่แบบเล็กๆเท่านั้นนะครับ ตรงปลายเข็มอ่ะเป็นแบบเรียวๆแบบนี้นะฮะ ซึ่งก็จะเป็นอย่างหนึ่งเลยที่บางคนเนี่ยมองผ่านๆเนี่ยก็นึกว่ามันปกติดีนะครับ แต่ตัวนี้ต้องบอกว่าเล็กกว่าชาวบ้านแบบมากๆเลยนะฮะ ส่วนหนึ่งเนี่ยผมเดานะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยหน้าปัดที่แบบมันมีความแดงมากๆอ่ะ ถ้าเกิดให้ lume มาเต็มเข็มนะฮะเหมือนรุ่นอื่นๆอ่ะสีมันอาจจะดู contrast เกินเกินไปนะฮะ ดูแบบเสียความแดงไปนิดนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ย G-Shock เขาก็เลยมีการดีไซน์ให้ตัวปลายเข็มเนี่ยมันมี lume น้อยๆหน่อยนะฮะ เวลามองไกลๆเนี่ยมันก็จะดูแบบเนียนๆนะครับ ไม่ได้ดูแบบขัดหูขัดตามากนะ หรือว่าดูแบบเข็มเด่นมาเกินไปนะครับ คือเอาจริงๆนะ การที่มันมี lume เยอะๆเนี่ยมันเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่ามันอ่านเวลาได้ง่ายนะครับ แต่อย่างที่บอกว่า G-Shock อ่ะบางทีมันก็ไม่ได้เน้นการอ่านเวลาขนาดนั้นนะครับมันก็เป็นนาฬิกาแฟชั่นที่แบบเน้นความคงทน เน้นการใส่ยาวๆ ดู sport sport เท่ๆนะฮะเขาก็เลยตัดสินใจที่จะลด lume ลงไปประมาณนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนแหละว่าด้วยความที่สีเนี่ยมันเป็นสีแดงนะฮะ ต่อให้เขาลด lume ลงไปประมาณหนึ่งอ่ะ มันก็ยังจะมองเห็นได้แบบไม่ยากนะครับ อย่างเงี้ย เวลาเรามองไกลๆอ่ะ เรายังเห็น lume บนเข็มเนี่ยมาแต่ไกลเลยนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น detail อย่างหนึ่งที่ต้องรู้ไว้ก่อนจะซื้อเรือนนี้นะครับส่วนฟังก์ชันอื่นๆของนาฬิกาเนี่ยเหมือนกับ GA สองพันหนึ่งร้อย ทุกประการเลยนะฮะ ใครที่อยากจะดูเนี่ยกดไปดูรีวิวย้อนหลังของสีอื่นๆได้เลยนะครับ มีรีวิวไว้อย่างละเอียดแล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงสีแดงของเรือนนี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นสีที่แบบเจ็บมากๆนะครับ ซึ่งแม้แต่ตัวหน้าจอที่เป็นดิจิตอลเนี่ยเขาก็ยังมาให้มาเป็นสีแดงนะฮะ แต่ไฟ แอล อี ดี ที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะฮะ ซึ่งเวลาเราใช้งานในที่มืดนะครับ เวลาเรากดไฟขึ้นมาเนี่ยแสงมันก็จะแบบสว่างนะฮะ แต่มันก็จะเหมือนกับโดนคู่สีที่มันเป็นสีแดงเนี่ย drop แสงลงไปนิดนึงให้มันแบบไม่ได้สว่างมากนะฮะ แต่ก็ยังถือว่าพออ่านเวลาในที่มืดได้นะครับ แต่จุดที่ผมว่าเท่จริงๆเนี่ยก็คือหน้าปัดดิจิตอลด้านล่างมากกว่านะฮะ เพราะเวลาเปิดไฟเนี่ยสว่างขึ้นมาเป็นสีแดงแบบเท่ๆเลยนะครับ อันนี้ก็อ่านเวลาได้ง่ายดีนะฮะ ส่วนสายแล้วก็ชิ้นส่วนอื่นๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสีเดียวกับตัวเรือนเป๊ะๆเลยนะฮะ เดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูนะครับ ข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้ว ร้อยสิบสี่ เซนของผมนะครับ ใส่ปั๊บเนี่ยเหลือไอ้สามรูนะฮะ คือเจ้าตัว GA สองพันหนึ่งร้อย เนี่ยตอนที่เขาเปิดตัวมาครั้งแรกนะครับเขาก็จะมาด้วยคู่สี สาม สีให้เลือกนะฮะ ก็คือสีดำแล้วก็สีดำอีกสีหนึ่งที่ marker เนี่ยจะเป็นสีขาวๆนะครับ แล้วก็สีแดงตัวนี้นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่า สาม ตัวเนี่ยถ้าเกิดจับเรียงกันนะครับ ยังไงสีแดงเนี่ยกินขาดอยู่แล้วนะฮะ เรื่องความแฟชั่น เรื่องความ trendy นะครับ แต่ตอนที่ผมจะไปซื้อครั้งแรกเนี่ยผมก็แบบไปดูหน้าช็อปนะฮะ ก็หยิบสีแดงขึ้นมาดูนะตั้งแต่แรกเลยนะครับ แต่ก็แบบเหมือนทำใจยังไม่ได้สักทีเดียวนะครับที่จะซื้อนาฬิกาสีแดงแป๊ดแบบเนี้ย ก็เลยไปจบที่สีดำก่อนนะครับ แต่มันก็เหมือนเป็นสีหนึ่งอะที่ผมว่ามันมีเอกลักษณ์มากๆนะฮะ แล้วก็เรียกว่าเป็นสีตั้งต้นของซีรีส์นี้ด้วยที่ผมชอบนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็ต้องใช้เวลาอยู่พักหนึ่งนะ จนวนกลับไปซื้อสีแดงมาเก็บอีกสีหนึ่งอะซึ่งจากการใช้งานจริงนะครับ คือการที่เราจะหยิบนาฬิกาสีแดงแป๊ดแบบนี้มาใส่อะบอกเลยว่ามันก็ต้องเป็นวาระโอกาสที่เราค่อนข้างจะแบบชิลอะแล้วก็แบบมั่นใจมากนะฮะว่าจะไม่ได้เจออะไรที่แบบมันเป็นทางการ หรือว่าไปคุยงานที่ต้องการความสุภาพความเรียบร้อยอะไรแบบนี้คือถ้าเกิดเราต้องไปคุยงานที่แบบมันมีความจริงจังมากๆนะฮะคุยกับผู้ใหญ่นะฮะหรือคุยกับคนที่แบบเราต้องการสร้างความน่าเชื่อถือนะครับเรือนนี้ต้องบอกเลยว่ามาผิดซอยแล้วนะครับเพราะว่ามันจะให้ลุคที่แบบมันขี้เล่นนะฮะดู trendy ดูแบบแฟชั่นจัดๆไปเลยอะดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นนาฬิกาที่แบบมันต้อง plan นิดนึงนะครับก่อนที่จะใส่ออกจากบ้านอะว่าเราจะไปเจอเหตุการณ์อะไรแบบนั้นหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าเกิดพูดถึงความแบบเป็นแฟชั่นของมันนะฮะการที่มันเพิ่มสีสันให้กับการแต่งกายได้เนี่ยต้องบอกว่าเรือนนี้ทำได้ดีตามฟังก์ชันมากๆนะครับใส่มาทีนึงนี่แบบโหเด่นมากนะฮะใครเห็นใครก็ต้องทักกันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นนาฬิกาที่ราคาไม่แพงนะฮะแต่ก็เรียกว่าเป็นจุดสนใจแล้วก็เป็นตัวนำสายตาได้ดีมากๆเลยบนร่างกายเรานะครับใครที่สนใจก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะฮะก็ใส่ได้ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแต่ก็ต้อง plan เพิ่มนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะส่วนราคาของเรือนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน กลางๆเท่านั้นนะครับราคาก็แบบไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยลงแล้วนะครับอยู่แถวเนี้ยไปยาวๆเลยนะฮะใครที่อยากได้ก็ลองไปซื้อกันได้นะครับหาซื้อได้ไม่ยากเลยรุ่นนี้สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็ฝากกด subscribe channel ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ